อสสเนี่ย หรือว่าอาสาสาธารณสุขนะครับ ที่ใส่เสื้อแบบนี้ที่มีโลโก้แบบนี้ แล้วก็ใช้บัตรที่เป็นแบบนี้ครับ ผมต้องปิดยังไงเอ่ยอ๋อปิดบัตรเลขบัตรประชาชน อ่ะอย่างงี้อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ครับบัตรคนที่ถือบัตรแบบนี้ ก็จะได้สวัสดิการครับต่างๆ แต่ผมไม่ได้อยากให้มองถึงเรื่องสวัสดิการ มองถึงว่าเฮ้ยคุณมีจิตอาสาจริง ๆ หรือเปล่า คุณอยากช่วยประชาชน คุณอยากใช่ช่วยเพื่อนร่วม สังคมด้วยกัน ร่วมชุมชนด้วยกัน ผมอยากจะให้มารวมตัวกันครับ ให้เป็นหนึ่งในอสสนะครับ สวัสดีครับ ผมออฟครับวีระพงษ์ SupSiam ครับ วันนี้ผมมาในนามของอสสนะครับ หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำกรุงเทพมหานคร หรือประจำเขตทวีวัฒนา ศูนย์หกเจ็ด ครับ ก็ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ครับ เรื่องของการรับสมัครอสสใหม่เนาะก็ยังไงฝากพี่ๆที่สนใจนะครับ อสสใหม่เนี่ย จะ รับสมัคร ในช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่ณบัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ก็ยังไงพี่ๆที่สนใจฝากคอมเมนต์หรือว่าสงสัยอะไร แชทมาถามข้อมูลได้นะครับเออวงเล็บนะครับ ขออนุญาตนิดนึง เน้นนิดนึงนะครับ อาสาสมัครที่รับใหม่เนี่ย เฉพาะนอกชุมชนนะครับ จะเป็นในเขตนอกชุมชนอย่างเดียวนะครับ ที่เปิดรับสมัครใหม่ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาถามข้อมูลได้แวะอสสเนี่ยทำงานยังไง จะเป็นโลโก้อย่างนี้ครับ ที่อสสที่ประจำกรุงเทพเนี่ยแหละ จะใช้โลโก้แบบนี้ที่ลงตามชุมชนต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือต่างๆเนาะก็ยังไงฝากพี่ๆที่สนใจครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจ รักงานรักที่มีจิตอาสาอยู่แล้ว รักงานการกุศลรักงานที่เข้าไปช่วยเหลือก็ฝากเข้ามาช่วยกันครับเนาะเฉพาะในเขตทวีวัฒนานะครับ ที่เปิดรับสมัครณตอนนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ